สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะจากช่อง Channel YouTube นะครับกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะก็วันนี้นะครับที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับ ก็แน่นอนครับพบกับกอล์ฟที่ฟอร์ดพระประแดงก็ต้องมีรีวิวรถสวยๆให้ชมกันนะครับ วันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า เป็นรถนะฮะกึ่งพาณิชย์นะครับ เป็นรถใช้งานได้ด้วยนะครับ แล้วก็ขับส่วนตัวได้ด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ การตกแต่งพรีเมียมมากๆนะฮะ ยังไงนะครับ เดี๋ยวก็พาไปชมนะ วันนี้เป็นตัว cab นะครับ ออกตัวกันเลยเป็นตัว cab นะฮะแต่ว่ามันพรีเมียมยังไงเดี๋ยวไปชมกันนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่อง Channel YouTube ก๊อฟด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก๊อฟขึ้นมาให้แล้วนะครับ ก็ สามารถสอบถามพูดคุยได้นะครับ หรือท่านใดรับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ รับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้ที่ช่อง Channel YouTube กอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะฮะในวิดีโอนะครับมีลงทุกวันนะฮะแล้วก็ใน playlist ก็จะมีแยกหมวดหมวดไว้แล้วนะ มาครับเดี๋ยวก็พาชมนะครับว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนี่ครับคันนี้นะครับเป็นโหเห็นหน้าอย่างนี้ทุกคนคิดว่าเอเวอเรสต์แน่นอนนะครับ แต่ก็ยืนยันนะฮะคันนี้เป็น cab นะครับเป็น Open Cab นะ Next Gen Ford Ranger ครับ Open Cab ครับ XLT ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะแล้วที่สำคัญคันนี้เพิ่มแพ็กเกจด้วยนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าออโต้คันนี้คือท็อปที่สุดแล้วนะครับ ในตระกูล cab ที่มีของทาง Ford นะฮะ ดีเซลครับ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ Single Turbo นะฮะคันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก speed นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าครับ แรงบิดนะฮะ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ราคาจัดจำหน่ายตัว standard แปดแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับ เพิ่มแพ็กเกจ A ในราคา สามหมื่น บาทนะครับ ก็จะเป็น แปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท รถนะครับมีจำหน่ายนะครับ สีบรอนซ์เงิน สีดำ สีเทา นะครับ อ่า แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ วันนี้ที่เราเอามารีวิวกันเป็นสีเทาครับ ดูข้างหน้านี่ยังไงก็ต้องบอกครับว่ามันคือเอเวอเรสต์แน่ๆนะครับ แต่ก็เหมือนที่บอกครับคันนี้เป็น cab เดี๋ยวก็พาชมนะครับว่าคันตกแต่งคันนี้จะพรีเมียมขนาดไหน เดี๋ยวก็พาไปชมครับ ชิ้นแรกที่ก๊อฟติดนะครับ ก็ ตัวสติกเกอร์นะครับคำว่า Ranger เนาะนี่สีเทาอ่อนนะครับ เพื่อตัดให้ดูกับรถที่เป็นสีเทานะครับ มันก็จะได้ดูสวยงามนะครับ แล้วก็ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะฮะที่สำคัญครับคันนี้เปลี่ยนกระจังหน้าครับ เป็นกระจังหน้าเอเวอเรสต์นะครับกระจังหน้าเอเวอเรสต์แท้นะครับ ตัวนี้ทั้งชุดนะทั้งชิ้นนะครับ ตัวนี้เบิกใหม่เนี่ยสองหมื่นนะครับ นี่อันนี้สองหมื่นกว่านะครับ นี่เบิกใหม่ใส่ให้ลูกค้าเลยนะครับ ก็สวยงามครับ แล้วก็ดูลงตัวมากๆนะครับ สำหรับการตกแต่งนะฮะที่เห็นอยู่ในวันนี้เนาะ ตัวกระจังหน้าเอเวอเรสต์เนี่ยตัวไทเทเนียมเนี่ยมันต่างกับรุ่นอื่นยังไงนะครับ มันเป็นขอบโครเมียมนะฮะขอบเนี่ยมันเป็นโครเมียมทั้งหมดนะฮะรังผึ้งมันเป็นสีเทากาไฟต์ นะครับรังผึ้งมันเป็นสีเทากาไฟต์นะครับเห็นไหม ตัวขอบเป็นโครเมียมนะครับ มันก็ได้เรื่องของความหรูหรานะครับ แล้วก็ความสวยงามนะ ไฟหน้านะครับ รุ่นนี้เป็น แอล อี ดี Multi Reflector นะครับ มีไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี นะครับ มีไฟเลี้ยวตัวเดียวนะที่เป็นหลอดไส้นะครับ ตัวนี้นะ ไฟตัดหมอกครับ ไฟตัดหมอกรุ่น เอ็กซ์ แอล ที เป็นฮาโลเจนนะครับ เป็นสีเหลืองนะ แต่ตัวกรอบไฟตัดหมอกเนี่ยนะครับ เป็นโครเมียมเหมือนกัน มันก็ไปรับกับตัวกระจังหน้าเลยนะครับ มันก็ให้ความหรูหรานะครับ มีระดับมากยิ่งขึ้น ตัวนี้นะครับกันชนเป็นสีเดียวกับตัวรถครับ แล้วก็อย่างที่ก๊อฟเรียนแจ้งให้ทราบนะครับ ว่ารถคันนี้เพิ่มแพ็กเกจนะครับ มันก็จะมีเซ็นเซอร์หน้าเพิ่มขึ้นมา สี่ จุดนะครับ อ่า แล้วก็จะมีระบบเซ็นเซอร์ที่อยู่ข้างบนกระจกนะครับ สวยครับ สวยครับ สไตล์นี้ต้องบอกก่อนเลยนะ เผื่อเป็นแนวทางให้ใครหลาย ๆ คนที่ต้องการออกแคปนะครับ แล้วก็เน้นสไตล์หรูหรานะครับ อ่า คิ้วล้อนะครับ ขนาด สาม นิ้วนะครับ เป็นสีดำด้าน ตัวนี้เป็นผิวเปลือกส้มนะ มีมาจากตัวรถอยู่แล้วนะครับ ถูกติดตั้งมาจากโรงงานนะ ล้อแม็กครับ อ่า คันนี้มีการเปลี่ยนแม็กนะครับ แม็กเดิมเนี่ยเป็นแม็กสิบเจ็ดนะฮะ คันนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นแม็กสิบแปดนะครับ ของตัว Ranger Sport นะครับ ที่เป็นหน้าเงาแบบนี้นะ ที่สำคัญนะครับ ลูกค้าบอกว่า พี่ต้องการแบบลุยด้วยนะครับ แล้วก็ต้องการเงียบ คันนี้ก็เลยเปลี่ยนนะครับ เป็นยางนะครับ ตัว Hankook เอ ที สอง นะครับ สเปคยาง สองหกห้า หกห้า สิบแปด นะฮะ แม็กของรุ่นสปอร์ตนะครับ ใส่กับยาง เอ ที นะครับ ก็สวยงามและลงตัวนะครับ เดี๋ยวก็ให้ดูมิตินะ ถ้าท่านที่ติดตามก๊อฟอยู่ แล้วนะครับ รับชมคลิปก๊อฟอยู่แล้วจะเคยเห็นนะ การตกแต่งสไตล์นี้อยู่ใน แคปออโต้สีบรอนซ์เงิน นะฮะ สไตล์เดียวกันเลยหรูหราเหมือนกันนะครับ วันนี้มาในรูปแบบรถสีเทานะครับ เพื่อให้ความเข้มขึ้นมาอีกนิด นะฮะ แก้มนะครับเทอร์โบนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของตัวซิงเกิลเทอร์โบนะ เกียร์หก speed นะครับ ตัวนี้เป็นครีบระบายความร้อนนะ กระจก นะครับ ตัวนี้เป็นสี เดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ เป็น แอล อี ดี แน่นอนครับ กันสาดแท้ครับ ฟิล์มเซรามิกครับ เบ้ารองมือเปิดนะครับ เป็นโครเมียมครับ ข้อมือเปิดด้วยโครเมียมเข้าไปครับ บันไดครับ บันไดเป็นขอบเงินครับ บันไดตัวนี้นะครับ คือบันไดของ เอเวอเรสต์แท้นะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะ เดิมเนี่ย ตัวแคป เอ็กซ์ แอล ที เนี่ย บันไดจะเป็นบันไดดำนะครับ คันนี้เป็นบันไดขอบเงินนะ นะครับ มันก็ได้ความหรูหราแล้วมันก็ไปรับกับข้อมือเปิดนะครับ กับเบ้ารองมือเปิด ที่เป็นโครเมียมเข้าไปอีก มีระดับสุดๆครับ ก็ต้องบอกก่อนนะฮะ สวยงามและลงตัวมากๆนะครับคันนี้ บันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะครับมีมาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับที่สำคัญครับคันนี้เปลี่ยนไฟท้ายครับเป็น แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้เป็น แอล อี ดี แบบเต็มระบบเลยนะครับนี่ไฟท้ายนะเห็นไหมครับมันไม่ได้หรูแต่ข้างหน้าไม่ได้หรูแต่ข้างๆครับข้างหลังก็หรูนะครับแล้วก็สวยงามลงตัว ฝาท้ายครับรุ่นนี้มีไฟเบรกนะครับดวงที่สามมีกล้องนะครับนี่ฝั่งที่โลโก้นะฮะ มืดไปไหมเดี๋ยวก็เปิดแสงนิดนึงเนาะมีกล้องฝั่งที่โลโก้นะครับคันนี้ติดสติกเกอร์ที่ร่องฝาท้ายนะครับคำว่า Ranger กันชน นะครับ กันชนตัวนี้เป็นรุ่นตัวมีแพ็กเกจนะมันจะมีเซ็นเซอร์หลังเพิ่มขึ้นมาอีกสี่จุดนะครับเดิมเนี่ยมันมีแต่กล้องนะรุ่นนี้คือตัวแพ็กเกจนะครับก็จะเพิ่มขึ้นมาอ่ะเรามาดูครับ หรูหราสวยงามแล้วมันต้องเอาให้สุดครับติดโช้คฝากระโปรงนะครับเป็นตัวนี้นะครับโช้คฝาท้ายนะครับเป็นตัว slow down ของ จี ที Pro ครับที่สำคัญลงนิ่มแล้วขึ้นก็ต้องนิ่มครับคันนี้นะครับติดตัวผ่อนแรงนะครับของแท้ของ Ford นะครับนี่ เห็นไหมครับ นี่เป็นตัวนี้ครับตัวเป็นตัวผ่อนแรงของแท้ของ Ford เลยนะครับติดเพิ่มเข้าไปนะครับเห็นไหมมือเดียวสบายนะครับลงก็นิ่มขึ้นก็ง่ายนะครับโช้คฝากระโปรงหน้าคันนี้ก็ติดของ จี ที Pro นะครับก็ต้องบอกก่อนเลยนะ คันนี้เต็มระดับจริงๆนะครับ เป็นรถที่ พรีเมียมอีกหนึ่งคันสำหรับสายแคปนะครับ อ่าแล้วก็พาไปดูในรถครับ ข้างนอกสวยขนาดนี้ข้างในเป็นยังไงมานะครับ ข้างในนะครับของเราแคปเป็นแคปเปิดได้นะ นะครับเป็นเจ้าอ่าอาจจะ มีของคืนไปข้างหลังอาจจะดูแบบเยอะนิดนึงนะครับเราต้องมาดูก่อน ก๊อปเนี่ยแถมนะครับถ้าเป็นแคปเนี่ยต้องบอกก่อนก๊อปแถมเบาะแคปนะ เบาะแคปเนี่ยนะครับก๊อปแถมพร้อมพนักพิงนะครับ ก๊อปแถมพร้อมพนักพิงนะ นะฮะเป็นพื้นฐานนะครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะ นะพวกนี้ก็ของเดิมนะครับกระจังหน้าเดิมไฟเดิมนะคืนนะครับ อ่า มา ที่ด้านข้างนะครับก็ ประตูข้างนะครับตัวนี้นะเติมน้ำมันก็ ตรงนี้นะครับ ที่เปิดประตูนะครับแล้วก็ชุดกระจกหน้าก็เป็นอัตโนมัตินะ ตัวนี้ไม่มีตัวล็อกนะครับเพราะเป็นแคปนะมันจะไม่มีตัวล็อกกระจกหลังนะ เบาะคนขับปรับหกผู้โดยสารปรับสี่ครับแล้วก็แน่นอนครับ ความหรูหรามีระดับเนี่ยมันต้องมีระดับ ทั้งคันนะฮะคันนี้เบาะหนังดำด้ายน้ำเงินนะครับปักโลโก้ Ford ครับ ปักโลโก้ Ford ด้วยนะฮะ เบาะแคปก็เป็นดำด้ายน้ำเงินนะเห็นไหมครับมันก็ดูลงตัวครับมันหรูหราทั้งในทั้งนอกนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็น push start ครับ เออเป็น push start นะครับที่สำคัญติดที่วางแก้วแท้ครับ แบบมีพุกเลยนะฮะตัวนี้ตัวเดียวชุดเดียวของ Wildtrak นะครับ มีระดับสุดๆนะครับไฟหน้านะครับเป็นอัตโนมัตินะครับเปิดไฟตัดหมอกตรงนี้นะครับ พวงมาลัยนะครับปรับได้สี่ทิศทางเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับน้ำหนักเบาควบคุมรถง่ายนะครับมีความแม่นยำนะไม่กินแรงไม่กินน้ำมัน นะฮะ ตัวนี้ ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับ ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะ จอนะครับ ตัวนี้ดิจิตอลแปดนิ้วนะครับ มี auto high beam นะครับ เปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนะครับ มี lane keeping เพิ่มขึ้นมาด้วยนะฮะ รถตัวนี้มี cruise control นะครับมีตัว limit speed นะ มีตัวเบรกนะครับตัวเตือนกันชนด้านหน้านะ ก็พาขึ้นไปดูฮึบ จอตัวนี้นะครับฮึบ จอกลางขนาด สิบ นิ้ว Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ ตัวนี้รองรับ Ford Pass นะครับ เกียร์ออโต้สตาร์ทรถได้นะ รองรับโทรฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับ แล้วเรามาดูกัน แพ็กเกจที่เราเพิ่มขึ้นไปนะครับ เราได้อะไรมาบ้าง เมื่อกี้ก็บอกแล้วนะ มีเปิดปิดไฟสูง มีเซ็นเซอร์หน้าหลังเนาะ มี lane keeping นะครับ นี่มี lane keeping ให้นะ เตือนแล้วดึงกลับได้นะครับ มีตัวเตือนกันชนด้านหน้านะครับ พร้อมเบรกอัตโนมัติ พร้อมตรวจจับคนเดินให้ด้วยนะฮะ เซ็นเซอร์มีนะครับ มีเตือนการหลับในด้วย นะครับ ต้องบอกก่อนเลยไม่ถึง เก้าแสนนะ ได้ออปชั่นขนาดนี้นะครับ คุ้มๆเลย อ่ะ เรามาต่อกันด้วย นะฮะ ยังไม่หมดนะครับ ลดราคาไม่ถึง เก้าแสน ยังไม่หมด มี Wireless Charge ครับ ยู เอส บี Type A Type C นะครับ นี่กุญแจเป็น สอง ดอกนะ เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ เล่น manual ได้ที่หัวเกียร์นะครับ มีตัวเปิดปิดเซ็นเซอร์ครับ มีเรื่องของตัว ปิด เรื่องของเสถียรภาพการทรงตัวนะครับ ป้องกันล้อหมุนฟรีนะฮะ มีครบเลย นะ โหมดการขับขี่อีก สี่ โหมดครับ โหมดปกติ โหมดประหยัด โหมดลากพ่วงนะครับ แล้วก็โหมดถนนลื่น ต้องบอกก่อนเลยนะครับ แคปคันนี้ไม่มี รุ่นไหนสุดกว่านี้แล้วนะครับ ผมกล้าบอกเลยไม่มีรุ่นไหนสุดกว่านี้แล้วนะครับ อันนี้สุดๆ ระบบความปลอดภัยนะครับ แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ เบรก เอ บี เอส ป้องกันล้อล็อกนะครับ กระจายแรงเบรก อี บี ดี นะครับ ออกตัวบนทางลาดชัน เอช แอล เอ นะครับ อาร์ โอ เอ็ม ป้องกันการพลิกคว่ำ นะครับ มัน อี เอส พี เนาะ ก็เสถียรภาพการทรงตัว ที ซี เอส ป้องกันล้อหมุนฟรี ต้องบอกก่อนเลยนะ ออปชั่นคือที่สุด หรูสุด เยอะสุดนะครับ แล้วก็ลงตัวที่สุดนะครับ ในการตกแต่งในวันนี้นะครับ ก็ยังไงนะครับ ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ ก็ขึ้นมาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ